สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมแพมไพฑูรย์พงศ์ครับ และ
ตีธนาอนันต์ครับ
พวกเรา Day Dream Drive นะครับ อยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะมีตั้งแต่วันนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับผม ใครผ่านมาแวะมาก็อย่าลืมมาดูบูธนี้นะครับ บูธของ AudiThailand นะครับ โดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถไฮไลท์ของเขาสักรุ่น สอง รุ่นเนาะ
ครับ
โดยที่เราก็จะเริ่มกันตั้งแต่คันนี้ก่อนเลยนี่ครับ
อ่า
Audi Q หก e-tron Performance
รถใส่ถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ถูกต้องครับ คือปกติ Audi เนี่ยในประเทศไทยเขาขายรถไฟฟ้านะ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมานานแล้ว แต่ว่ารถที่เป็นตระกูล SUV ส่วนมากนั้นนะครับ ราคาจะค่อนข้างสูง อันเนี้ยเขาก็ทำราคาลงมาหน่อยให้ซื้อหากันได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
อ่าแต่คำว่าง่ายขึ้นนี่ก็คือ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ง่ายแล้วเหรอ
ก็ค่อนข้างง่าย ก็ค่อนข้างง่ายแหม
อ่า
อยู่ในบูธเขาเอางั้นเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะพาชมกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่า Audi Q หก e-tron Performance คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยแหมสีฟ้าเลิศใช้ได้เลยนะครับ ลองมาดูกันครับ
โลโก้ใหม่
เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ ตัวโลโก้เนี่ยมันไม่ใช่สีเงิน
เปลี่ยนแล้วเออ
อ่าโลโก้เป็นสีขาว
ใช่
แล้วก็กระจังหน้าที่เราชินในรถสันดาปทั่วไป พอเป็นรถ อี วี ปุ๊บเขาก็จะเล่นเป็นลวดลายแทน
ปิดทึบเลย
ไม่ต้องเป็นรูแล้วนะครับ
ใช่
ไฟหน้านี่ก็จะเป็นไฟหน้าเมทริกซ์ซึ่งอันนี้จะเป็นไฟหน้าสเปคสูงของทาง Audi เขาเลยนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็น
อืม
แอล อี ดี ปุ๊บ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 แยกกันหลายๆหลอดแบบนี้ แล้วก็มันสามารถติดระดับบางดวงได้อ่ะสมมุติว่าขับรถไปแล้วเรามีรถวิ่งสวนมาเนี่ยมันเลือกดับเฉพาะ section ที่จะไม่เป็นกวนตารถฝั่งตรงข้ามได้
มันจะเว้าหลบใช่ไหมอ๋อ
ใช่ อ่ะคล้ายๆไฟ digital light ของเบนซ์น่ะแต่ว่ากลไกของหลอดภายในอาจจะต่างกัน
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าหลักการเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเหมือนกันคือส่องไกลได้หลบสายตาคนไม่กวนตาคนอื่นได้นะครับ
แจ๋ว
เออทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนิดนึงนะครับ ขนาดของล้อและยางคันนี้นะครับก็เป็นยาง สองห้าห้า ซีรีส์ห้าสิบ ล้อที่เห็นเนี่ยขอบ ยี่สิบ นะ
ดูเล็กๆก็
<laughs> มันดูเหมือนเล็กใช่ไหม
นึกว่าสิบเก้า
เออ
โอ้ยยี่สิบจริงด้วยโอ้
ขนาดยี่สิบ จริง คือต้องบอกว่าคนออกแบบก็ออกแบบเก่งนะทำให้ล้อ
อืม
ยี่สิบ มันดูเหมือนขอบ สิบเก้า ได้
ใช่ใช่
แล้วทำให้ความจริงขนาดของตัวรถนะท่านผู้ชม มันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดนะ
อืม
คือทรงของรถเนี่ยอาจจะทำให้ดูเหมือนรถมันใหญ่มาก แต่จริง ๆ แล้ว Audi Q หก e-tron เนี่ยเป็นรถที่แชร์แพลตฟอร์มกันกับ Porsche ตัว Macan อี วี
มะคานมันคันเล็กกว่านี้นะพี่
เออแต่ว่าจริง
เออ
ๆ มันคือเป็นเรื่องของการออกแบบ คือถ้าเกิดคุณอยากสปอร์ตเนี่ยมันไป
อ่า
Macan ถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้รูปทรงที่มันอาจจะค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็เป็นไปทาง
อ่า ครับ
Audi
เอาง่ายว่า Q หก กับ Macan ก็เป็นพี่น้องกันนะ
ใช่
อ่า
โครงกระดูกเหมือนกันเลยทีนี้ไปต่อ
ครับ
เปิดด้านนี้หนึ่งอ่า
อ่ะ ฝาหน้า ฟรึบ
นี่เปิดไม่เจอเครื่องครับ
เครื่องหาย <laughs>
เราจะไม่เจอเครื่องนะฮะเดี๋ยวเปิดมาจะเป็นแบบเครื่องห้าสูบยี่สิบกว่าไม่ใช่
เออไม่มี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 
อันนี้เป็น frunk นะครับ ตอนนี้ก็คือเขาก็เอาอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เนี่ย มาฝากไว้ แต่ว่าจริงๆตัว frunk พื้นที่ข้างใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะจุได้ หกสิบสี่ ลิตร ซึ่ง หกสิบสี่ ลิตรเนี่ยก็ไม่แย่นะสำหรับรถไซส์นี้คือถ้ากระเป๋าคุณใส่ในนี้ไม่ได้เนี่ยคุณไม่ควรเอากระเป๋าใบนี้ขึ้นเครื่องละ
อืมอืม น่าจะได้แค่นั้น อ่า อ่าใช่
เออ นั่นแหละก็จะเป็นการแบบค่อนข้างเห็นแก่ตัวเนาะบางทีขึ้นเครื่องบินเสร็จปุ๊บจะเอากระเป๋าไว้โอ้โหพี่พี่ย้ายบ้านมาอยู่ใน compartment ข้างบนได้ไงวะเออ
ก็นั่นไงมันไม่ใช่ไงพื้นที่มันก็จำกัดก็คือเอาง่ายๆว่า ในรถ Q หก เองอ่ะด้านท้ายรถมันใส่ของได้คุณจะมาห่วงอะไรตรงนี้ล่ะ
อืม เอาก็เผื่อไงเผื่ออยากใส่ไว้ข้างหน้า
เออ
แล้วฝากระโปรงหน้านี่น้ำหนักเบามากเลยผู้หญิงตัวเล็ก ๆ ก็เปิดได้นะครับ
อ่ามีโช้คอัพช่วยนะครับผมอ่า
เออนี่เดี๋ยวไปดูท้ายรถกันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวดูตรงนี้นะ นี่ สัมผัสเพียงเบาๆ แล้วมันก็จะเฉยนะครับ ต้องสัมผัสให้หนักขึ้นนิดนึง นี่เขาจะเปิดแบบเป็นไฟฟ้านะจ๊ะไม่ใช่กดแล้วเด้งนะ
เปิดช่องชาร์จแบบพรีเมียม
ใช่ แล้วช่องชาร์จของรถคันนี้นะครับ จะมีสองฟาก ฟากที่คุณเห็นนี่จะเป็นฟากที่มีเฉพาะปลั๊ก เอ ซี
อ่า
อ่า แต่อีกฟากหนึ่งจะมีทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ด้วย
อ่า
โดยการชาร์จถ้าเป็น เอ ซี เนี่ยจะรองรับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์
ครับ
แต่ถ้าเป็น ดี ซี นะ สองร้อยหกสิบ
ซึ่งในไทยตู้ที่รองรับได้ถึงขนาดนั้นก็มีอยู่ไม่กี่ที่
ใช่ แล้วจะบอกว่า สองร้อยหกสิบ กิโลวัตต์นั้นแบตเตอรี่รถคันนี้นะครับ
อ่า
หนึ่งร้อย กิโลวัตต์
ครึ่งชั่วโมงเต็ม
เออครึ่งชั่วโมงอาจจะไม่เต็มเพราะกิโลวัตต์ท้ายๆมันจะเติมช้า เป็นปกติของ
อ่าอ่า
อี วี อยู่แล้ว แต่ว่ามันสามารถเติมได้เร็วแล้วก็วิ่งได้ไกล รถคันนี้นะครับที่ใส่ทำการหลังชาร์จเต็ม หกร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
เฮ้ย
และไม่ใช่ เอ็น อี ดี ซี นะ นี่ ดับเบิลยู แอล ที พี
หกร้อยโลบวกอ่ะ
หกร้อยโล
เออ
คือมีคำว่า ดับเบิลยู แอล ที พี แล้วไม่ใช่ เอ็น อี ดี ซี อ่ะ
อ่าโอเคอ่ะ
เออ ก็วิ่งได้ไกลจริง
ใช่ใช่
อ่า เนี่ยมันจะเริ่มน่าเล่นขึ้นตอนแรกบอกว่าสี่ล้านหกอุ้แพง แต่ว่าสักพักหนึ่งดูรายละเอียดเนี่ย มันจะเริ่มมีความคุ้มค่าขึ้นมานะครับ
ไปได้ทั้งบ้านและไปได้ไกล
ใช่ นี่ฝาท้ายนะครับ โลโก้ก็เป็นโลโก้สีห่วงสีขาว
อืม
เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าตอนหลังๆนี่เขาจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีขาวแล้วมันดูทันสมัยขึ้น
ใช่ครับ
ไฟท้าย แอล อี ดี เป็นแผงแบบนี้เหมือนกันนะครับ ในนี้เปิดฝาท้ายนะ
โคตรกว้างเลยท้ายรถ
นี่ บิ๊กบึ้มมากนะครับนี่กล้องลองส่องดูนะครับพื้นที่ด้านท้ายนะครับใหญ่มากความจุเนื้อที่ฝาท้ายโดยไม่ต้องพับเบาะหลังเลยอ่ะห้าร้อยยี่สิบหกลิตร
พี่แพงเข้าไปได้อะ
ใช่คือถ้าสมมุติว่าพี่พับนั่นหลบนะแล้วพี่เข้าไปนี่เอ็นตัวเข้าไปปุ๊บนี้
แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาท้ายนะครับท่านผู้ชม
อย่าถีบนะ เนี่ย
ท้ายรถกว้างจริงท้ายรถกว้างจริง
กว้างจริงแล้วก็ไม่ใช่แค่ลึกนะคือมันทั้งกว้างทั้งลึกคุณจะใส่ถุงกอล์ฟหัวใหญ่ก็ได้
อืม ใช่ โอ้โห
ใส่ถุงกอล์ฟแบบหัวเล็กหัวนุ่มเนี่ยทะแยงก็ได้
กระเป๋าเดินทางสามสิบนิ้วเนี่ยสามใบได้อะ
ใช่
เออ
แล้วก็สามารถพับเบาะได้สะดวกนะครับด้วยสวิตช์ ที่อยู่ไม่ลึกมากคือกดจากนี้ได้เลยแล้วมันก็จะพับลงไปนะครับ
อ่าเป็นไฟฟ้านะครับผม ใช่
แต่คงไม่ต้องสาธิตให้ดูเรารู้กันว่ารถพับเบาะเป็นยังไง
อ่ะถูกต้องครับผม
บางทีกูไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเวลาบอกเบาะหลังพับได้นะกูต้องพับให้ดู อ่ะอาจจะพับให้ดูก็ได้อ่ะ
สักข้างสักข้างนึงอ่ะ
สักข้างเอาข้างนี้แล้วกัน
อ่ะ
เห็นไหม นี่ นะครับ สวิตช์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วพอเราดึงแบบนี้ปุ๊บมันก็จะล้มลงไปโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะพับด้านนี้ให้ดูอีกด้านนึงแล้วกันนะครับ เห็นไหมสุดท้ายแล้วกูก็พับให้ดูอยู่ดี อ่ะนี่นะจ๊ะ นี่ พื้นบริเวณที่เก็บสัมภาระกับตัวเบาะเนี่ยมันจะไม่เป็นระนาบเดียวกันนักนะครับมันจะเชิดขึ้นนิดหน่อยแต่ว่า ในแง่ของการขนของในรถพวกนี้คือเราไม่เน้นเรื่องการขนของขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วพื้นที่ตรงนี้พอพับเบาะลงไปคนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน่าจะนอนยาวได้นะครับ แต่ก่อนพับเบาะช่วยสำรวจด้วยนะครับว่าไม่ได้วางเค้กหรือถุงอาหารหรืออะไรไว้ตรงนั้น
เละแน่นอน
ไม่งั้นนะครับได้ไปคาแคร์แน่นอนนะครับ นี่สำหรับภายในนะครับก็เป็นไปตามอัตลักษณ์ใหม่ของ Audi ซึ่งตอนหลังเนี่ย Audi ก็มาเน้นเรื่องขายจอแล้วเหมือนกันนะครับ
จอใหญ่ยาว
จอใหญ่ยาวนะและมีแยกเป็นสามจอ
อ่า
คือจริงๆสองจอเนี่ยมันจะรวมกันเป็นจอหนึ่งก็คือฟากคอกพิทคนขับตรงนี้นะครับก็จะมีจอตรงนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วแล้วก็ตรงนี้ สิบสี่จุดห้า นิ้วเนี่ยแล้วเขาจะตีเป็นแผงเดียวกัน แต่ฝั่งคนนั่งมีจอเหมือนกันนะ เป็นจอที่สามตรงนี้เป็นจอนักบินผู้ช่วยนะครับขนาด สิบจุดเก้า นิ้ว อืมและที่สำคัญก็คือตี้รู้เปล่าว่า หลังจากที่เขาโดนลูกค้าบ่นมานาน
อืม
Audi นะครับ ใส่พวกระบบช่วยขับพวก เอ ดี เอ เอส มาในรถของเขาแล้ว
อ้าวมีแล้วเหรอ
ใช่ Audi Q6 e-tron Performance คันนี้มี Adaptive Cruise Control แล้วครับระบบเบรกอัตโนมัติ
โอ้ ยรอมาตั้งนาน
ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่ปกติมันต้องใช้ Radar Base อะ
เออเออ
มีเรียบร้อยแล้ว
โอ้ให้เต็ม
ให้เต็ม ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีชื่อรุ่นเป็นสร้อยแสงอะไรเยอะแยะเหมือนรุ่นอื่นนะครับ แต่ว่า Q6 คันนี้อุปกรณ์มาไม่น่าเกลียด
อ่าให้มาเยอะอยู่
ราคาเนี่ยอาจจะ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้า จริง แต่ผมเชื่อว่าด้วยความเป็น Audi นะ คุณต้องลองขับ ถ้าลองขับแล้วคุณไม่ชอบคุณไม่ติดใจ คุณไปซื้อยี่ห้ออื่นได้เลย เออ ผมกล้าพูดอย่างนี้ เพราะว่าที่ผ่านมา Audi อ่ะน้อยคันมากที่จะขับแล้วเราไม่ชอบ ก็ลองดูได้เลย ผมว่า Audi เป็นรถประเภทที่ถ้าคุณขับแล้วไม่ชอบคุณไม่ต้องซื้อ เพราะว่าจุดเด่นของเขาคือการขับขี่ แต่ถ้าเกิดให้ผมขับในฮอลล์นี้ ผมว่าผมจะโดนตำรวจจับซะก่อนนะครับ แปลไหมเดี๋ยวเราไปดูรถไฮไลท์อีกคันหนึ่งนะครับ
ไปดูอีกคันดีกว่า คันนี้เป็นหนึ่งในไฮไลท์คันหนึ่งในงานในบูธนี้ด้วยนะและเป็นอีกหนึ่งคันที่ตี้ชอบมากเลย
แต่เป็นคันที่ตี้อ่านชื่อรวดเดียวไม่เคยถูกเลย
ใช่เพราะมันยาวยาว
ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันช่วยกัน
คัน
อันนี้รุ่นไหนนะ Audi
อ่ะ นี่ Q เจ็ด
อ่า
ที เอฟ เอส ไอ E
อ่า
Quattro S
อ่า
Line Edition หนึ่ง
โอ้ยอ่านทีเดียวถูกได้แล้ว
ยาวมาก โคตรยาวเลย
จริงๆตัว คิว เจ็ด เนี่ยเขามีตัว plug-in อยู่แล้วนะครับ
ครับพี่
อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ อ่ะเล่าให้คร่าวๆว่าสิ่งที่ปรับปรุงขึ้นจากรุ่นเดิมก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่
อืม
จากเดิมแบตเตอรี่ของ plug-in เนี่ยจะมีประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า สิบแปด กิโลวัตต์ hour
ครับ
ตัวนี้เขาขยับเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า
อ่าเอ้ยแต่มันก็แบตมันขยายใหญ่ขึ้นแต่ว่าระบบการชาร์จเขาก็ยังเป็น เอ ซี เหมือนเดิม
เอ ซี รองรับอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์
อ่าครับผม
ราวๆนั้นนะครับ ในเรื่องของการชาร์จนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะประมาณนั้น
อ่า ครับผม
ราคา
สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันจ้ะ
โอ้สี่เจ็ดเก้าเก้านะจำง่ายเลย
ใช่
Q6 สี่หกเก้าเก้าคิว
อ่ะ
เจ็ด สี่เจ็ดเก้าเก้า Q8
เจ็ดเก้าเก้า เท่าไหร่
เท่าไหร่ ถ้า สี่แปดเก้าเก้า ได้ก็เจ๋งเลยนะเออ
อ่าใช่
คิว เจ็ด เนี่ยเป็นรถที่ถ้าเทียบคู่แข่งนะ ก็คือรถที่ชนกับ เอ็กซ์ ห้า กับ Benz จี แอล อี
ไซส์มันจะใหญ่หน่อยกับ คิวหก
ใช่
นะครับผม
แล้วทั้ง จี แอล อี ทั้ง เอ็กซ์ ห้า เนี่ยก็เคยมี Plug-in Hybrid ทั้งนั้นเลย แต่ว่าตัวของ
ใช่
Benz เนี่ย Plug-in เนี่ยเขาเลิกไปละ ตอนนี้เขาไปเน้นตัวดีเซลกับตัว
ถูกต้อง
ห้าสิบสาม แทน
ครับผม
มันก็เลยกลายเป็นโอกาสของ Audi นะครับ ที่จะนำเสนอตัว Plug-in นี้โดยมีคู่แข่งน้อยลง
รถไซส์นี้ ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวคราวนี้ ไอ Q6 อ่ะผม present ไปเยอะแล้ว คันนี้ Q7 เดี๋ยวผมให้ตีพูดบ้างดีกว่าครับ
พอชอบคันนี้จริงๆนะครับผมมาเรามาดูภายนอกของเจ้า
ครับ
Q7 คันนี้เนาะเราเรียก Q7 สั้นๆเนาะให้เรียกยาวทีน่าจะพูดไม่เหมือนเดิมนะ
อ่า
<laughs> เนาะด้านหน้าเนี่ยครับผมคันนี้มันมาในธีมเป็นตกแต่งแบบ S-Line นะครับผมง่ายๆว่ามันก็จะซิ่งนิดนึงอะเนาะเขาว่าเปลี่ยนโลโก้แบบใหม่เปลี่ยน grille กระจังหน้าใหม่เปลี่ยนทรงกันชนหน้าใหม่ มันดุขึ้นกว่าเดิมมากพี่แพน
ครับ
มันซิ่งเลยอะเออเนาะที่ว่าตัวนี้มันดูเป็นรถแบบ SUV ที่แบบ พร้อมเอาอะเออพร้อมหวดอะ
เออหน้าตามันดูเอาเรื่องขึ้นแต่ว่า
ทรง มันดุอะเออมันดูเอาเรื่องอะใช่
โลโก้ที่เป็นสีขาว อันเนี้ยผมว่ามันก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ใหม่ที่มันทำให้รถดูเป็นวัยรุ่นขึ้น
อืมอืม ครับผม แต่ว่าภาพรวมตรงเนี้ยด้านหัวรถอะว่ามันซิ่งแล้วใช่ไหมพาดูด้านข้างโหชอบล้อมาก
แล้วผมต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแอดตี้จะลืม
ครับ
คือที่คุณเห็นอยู่เนี่ย มันเป็นช่วงล่างถุงลมใช่ไหม
อ่าใช่
ช่วงล่างถุงลมและมันปรับอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำสุด
โหลดอยู่ตอนนี้
เออ คือจริงๆแล้วปกติมันจะไม่ใช่ตำแหน่งนี้ แต่ว่าไอ้ตี้อ่ะมันไปขอให้คนดูแลเขาปรับให้ต่ำ
ถูกต้องมันจะสูงกว่านี้
ลูกนี้มันดูเท่ดีเนาะ
คือโอเคต้องเข้าใจก่อนว่ารถรถสไตล์แบบ quattro ขับสี่ของ Audi แล้วเป็นทรงแบบเนี้ยก็คือมันจะเป็นรถที่อาจจะใช้งานในเมืองด้วยแล้วก็อาจจะมีเที่ยวป่าเที่ยวเขาได้ด้วยมันเป็นรถที่แบบเดินทางไกลขึ้นเขาอะไรได้ครอบครัวเนาะแต่ว่าดังนั้นอ่ะในช่วงล่างพอเป็นถุงลมมันสามารถปรับเลเวลสูงกลางต่ำได้เนี่ยมันก็เรียกว่าอเนกประสงค์เหมาะกับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบแต่ว่าเราคนเมืองชอบวิ่งถนนดำทรงนี้มันหมอบดีอะชอบ
ทรงมันเท่อะแล้วก็ยิ่งใส่กับล้อนี้เป็นล้อลายอะไรนะ
ใช่
Audi Sport ใช่ไหม
เอดี้สปอร์ตใช่ครับผม
ขนาดเป็นยังไงครับตี้
ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับพี่แพนผม
โอ้
แล้วได้คาลิเปอร์เบรกแดงมาด้วยมันโคตรเข้ากันเลยอะใช่ร้อยยี่สิบเอ็ด
เออ แล้วคาลิเปอร์ คาลิเปอร์ใหญ่เกือบเต็มพื้นที่
ใช่
เนี่ยเบรกจริงๆใหญ่นะ คือถึงแม้ว่าจานจะไม่ได้เจาะรูแต่แบบด้วยความใหญ่มันขนาดเนี้ย
มันเด่นอะ
เออมันก็ดูเด่นออกมา
เออ มันมันมันดูเอาเรื่องอะแล้วมันดูเอาเรื่องนะครับผม
ใช่ แล้วนอกจากนี้นะ สีน้ำเงิน อันเนี้ย สีน้ำเงินใหม่
อ้าวเหรอ
น้ำเงิน Waitomo Blue
ฮะ
Waitomo Blue
จริงปะเนี่ย
จริง
<laughs> จะไม่ชื่อจะไม่ชื่อเป็นไง
อืม แต่เป็นสีน้ำเงินโทนอมม่วงม่วง metallic อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรฉูดฉาด ถ้าคุณชอบอะไรแบบฉูดฉาดเนี่ยคุณไปสีเหมือนเจ้า Q6 ตัวเมื่อกี้ มันจะดูฉูดฉาด มันจะดูวัยรุ่น แต่อันเนี้ยมาในแนวที่ว่าเป็นวัยรุ่นก็จริง แต่แต่งมาในแบบโหดเรียบๆ
สีมันคล้าย เอ สี่ ที่สมัยก่อนเลยอะพี่แพนที่น้ำเงินแล้วมันโดนโดนแดดแล้วมันจะม่วงนิดๆอะ
อ่าไม่อ่ะ คันนั้นคงอุบาทกว่า
เหรอ
อ่ะ เดี๋ยวดูต่อ ดูต่อมีอะไรยังไงบ้าง
อ่านะครับผมพอด้านข้างนะครับพอเป็น S-Line ตกแต่งเป็น S-Line ปุ๊บนะ ทุกอย่างก็จะบูชาของดำแล้วนี่เป็นไงว่าทุกอย่างคิ้วการตกแต่งทุกอย่างโครเมียมหายไปหมดเลย ดำล้วนๆดุเลยฮะดูซิ่งเลยทันทีนะครับผมด้านหลังก็
อ่า
ล้อใหญ่เหมือนกันนะเบรกแดงเหมือนกันเราต้องดูฝาท้ายกันนี่ด้านท้ายรถนะครับผมเขาก็ออกแบบพวกดีไซน์โลโก้รุ่นชื่อรุ่นเนาะดีไซน์โลโก้ตัวรถใหม่ทรงกันชนเขาก็ปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับผม เอกลักษณ์ของ Q เจ็ด นะเวลาเราเปิดฝาท้ายมาเราจะเห็นไฟท้ายหายไป <laughs> เป็นอย่างเงี้ย ทุกเจนเลย เออ
ใช่ใช่ อ๋อพื้นที่ฝาท้ายก็กว้างเนาะ
กว้างกับ Q หก พี่เมื่อกี้
โอ้เดี๋ยววัดให้ดูเดี๋ยววัดให้ดูเลย
เออเนี่ยอ่าเนี่ยผ้าคลุมมาอยู่ผ้าคลุมอยู่อ่า ไหนพี่แพน test เด้
อันนี้เดี๋ยวเรานี่อันนี้เราใช้วิธีดึงลงนะครับ
ดึงดึงลง
แล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วค่อยๆนะครับ
ลงอีกลงอีกลงอีกเออแล้วปล่อยเข้าไปใช
ลงอีกหน่อยแล้วค่อยปล่อยนะครับนี่แบบนี้เนี่ย
่ นะครับผม
อ่ะเดี๋ยววัดให้ดูเลยครับเทียบกับ Q หก
มา
เมื่อกี้ Q หก เมื่อกี้พี่นั่งแล้วพี่เอนเอนลงไปปุ๊บมันพอดี
ใช่ใช่
เฮ้ยอ่า
อุ้ย อันนี้ไม่มุกเจ็บจริง
โอ้โห แข็งเลยนะเนี่ย
เข้าแง่งเลย
เนี่ยพอนอนลงไปปุ๊บผมเหลือที่เหนือหัวอีกประมาณเท่านี้
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
พื้นที่ความกว้างก็มากกว่า
พื้นที่ด้านท้ายเนี่ยโอ้โหแบบไอ้นี่ก็ ยาวใหญ่กว่า Q หก ซะอีก
อ่า
เออ
ดีเนาะหนาวไหมพี่มีผ้าห่มนะ
อ่ะ
เอาผ้าห่มไหม
ผ้าห่มอ่ะมึงมึง
เออไหนๆก็หนาวแล้วนอนไปเลย
มึงปูมึงปูทับตัวกูไปเลย
เออเออหนาวหนาวนะหนาวแล้วก็พับไปไปปูเนาะจะได้อบอุ่นเนาะลูกเนาะนอนนะ
อ่ะโอเคเจอกันชาติหน้า
เจอกัน <laughs> ไม่ใช่ละ แต่พื้นที่ด้านกว้างอ่ะ
จะบอกว่า
มัน เจ็บใช่ไหม
มันแค่ตอนปวดโคตรเจ็บ
เอาละครับผมแต่ว่าแบบที่พี่แพรลอง test ไปเนาะในการนอนเนาะต้องบอกว่าพื้นที่ด้านกว้างของ Q เจ็ด เนี่ยมากกว่า Q หก เยอะพอสมควร ในไซส์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า
ใช่
ใส่กระเป๋าเดินทางย้ายบ้านได้อะยิ่งพับเบาะยิ่งไปกันใหญ่เลยตัวเนี้ยพอ Q เจ็ด มันกว้างไง
อืมด้านท้ายเนี่ย มันกว้างและใหญ่กว่า Q หก
อ่า
ก็จริงอยู่เพราะว่าอย่าง Q หก เนี่ย
ครับพี่
ห้าร้อยยี่สิบสี่ลิตร
อ่า
อันนี้ห้าร้อยหกสิบสาม
อ่าก็เยอะกว่าแหละมันได้คิดไม่ได้คิดไปเอง
อ่าคือถามว่าลึกไหมมันแนวเนี้ยมันไม่ได้ลึกแต่ว่ามันลึกเข้าไปข้างในและแม่งกว้าง
กว้างใช่
เออ
ก็ต้องบอกก็ต้องบอกว่าในไซส์
เอาใหม่เอาใหม่ก็ต้อง
<laughs> ก็ต้องบอกว่าในไซส์เนี่ยในคลาสเนี่ยเขาใหญ่บึกบึ้มจริงท้ายรถเนี่ย
ใช่
ใช่นะครับผม
ครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้างในรถกันต่อครับ
มาพี่แพนอยู่ในตำแหน่งนั่งเรียบร้อยอันนี้คือ position ที่ตี้นั่ง
ครับ
พี่แพนคงเหลือเด้
คือ legroom อ่ะ
อ่า
สอดกำปั้นได้สองกำปั้นเงี้ยครับ
<laughs> บอกแล้วของเขาใหญ่จริง Q เจ็ด
อืม
เนี่ยเออ
ของใครใหญ่ของกู
เออนั่นแหละ
อืม
ทั้งตัวน่ะใหญ่หมดอะ น้องก็คือต้องบอกว่าดีไซน์ Q เจ็ด เขาออกแบบว่าเป็นรถครอบครัวไปกันเยอะนั่งต้องสบายไซส์พี่แพนนั่งหลังตีนั่งขับยังเหลือเฟือเลย
อืม
เนาะส่วนด้านหน้ารถนะครับลูกเล่นหน้าจอเนี่ยก็จะเหมือนเป็นพวกแบบตระกูล Audi gen ปัจจุบันทั่วไปแหละคันนี้ยังไม่ได้เป็นจอใหม่เหมือนคัน Q หก ที่พี่แพนลองเมื่อกี้เนาะมันก็จะเป็นจอแบบแยกบนล่าง
จอแบ่งภาคนี่
ใช่ข้างล่างเป็นปรับแอร์อะไรเงี้ยเนาะด้านบนก็เป็นจอลูกเล่นตามปกติซึ่งตัวจอของ
อืม
Audi เองเนี่ยเท่าที่ตี้เคยเล่นนะพี่แพนนะมันทัชโคตรไวเลยอะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เปิดบ่ติดอะ
ก็คือลักษณะการแบ่งจอของ Audi เนี่ย จะเป็นเอกลักษณ์ของเจเนอเรชันนี้ก็คือจอแอร์กับพวกระบบความสะดวกสบายจะมาอยู่ที่จอล่าง
อ่ะฮะ
อ่า ส่วนจอบนก็จะเป็นพวกการ setting ค่าต่างๆ ระบบนำทางกับ Entertainment
ใช่ก็คือจอบนดู Apple CarPlay ได้ดู Android Auto ได้แล้วก็ปรับแอร์ปรับที่ข้างล่าง
ครับ อ่า
อ่านะครับส่วนหน้าปัดก็เราสามารถ config ปรับได้หลากรูปแบบตามที่เราชอบได้
ใช่
นะครับผม
Audi Virtual Cockpit
อ่าครับผม
อ่านั่นคือชื่อทางการตลาดของเขาซึ่งต่อไปเนี้ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นจอแบบแนวยาวอย่างที่เราเจอใน
ใช่
Q หก ละแต่
ในอนาคตใช่ไหมพี่
อืม แต่โดยส่วนตัวพี่พี่ยังรู้สึกว่าพี่ชอบอะไรแบบนี้อยู่อ่ะ เออมันมันจะอยู่ในยุคของพี่
อืม
มันตรงยุคเรา
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อีกอย่างนึงพี่ตัวเนี้ยพอเป็นตัว S Line ตกแต่งพิเศษเนี่ยตัววัสดุของหนังเบาะแล้วก็ตัวปักลายที่ตรงหลังเบาะตี้ตรงเนี้ยเขาจะ
ครับ
พิมพ์เฉพาะเลยนะเนี่ยมีตัว S เขียนอยู่
ครับ
อ่านะคะคือ S Line นะครับผมตัวนี้ก็จะได้แบบนี้มา
ครับ
นะครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตี้ลืมพูดไปหรือเปล่า
หึ
นี่ก็เป็นหนึ่งใน Audi ยุคใหม่นะจ๊ะ ที่มีระบบพวก
ไหน
เอ ดี เอ เอ เอส พวก Radar Base แล้วไม่เชื่อดูพวก Cruise Control
ไหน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 ใช่
มีปรับระยะห่างคันหน้า
ปรับ distance ได้ด้วยเอ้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 ย
เออก็มีไงมี Adaptive Cruise Control มีพวกเบรกอัตโนมัติหน้า มีพวก เอามีแม้กระทั่งว่าเวลาก่อนจะเปิดประตูอย่างเงี้ย ถ้ามีรถวิ่งมาจากข้างหลังเนี่ย
อืม
มันก็เตือนเราด้วย
เอาจริงเหรอ
Exit Warning มี
โอ้
ถึงบอกว่าตอนนี้ Audi เขาเริ่มพยายามปรับตัวแล้วว่าที่ผ่านมาลูกค้าบ่นมากเรื่องว่ารถหลายล้านทำไมไม่มีออปชันตรงนี้ ตอนนี้ทางผู้บริหารก็ฝากบอกมาว่าใส่มาให้แล้วช่วยซื้อรถกูด้วยนะครับ
อืม เอ้ยแต่ว่าต้องบอกก่อนนะพี่แพรอย่างหนึ่งว่าออปชั่นความปลอดภัยเขาให้มาเยอะขึ้นใช่ไหมพี่
ครับ
คันนี้ก็เสียบปลั๊กได้ด้วยแบตก็ขยายใหญ่โตขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ตัวเครื่องมันมันสามร้อยเก้าสิบกว่าแรงม้าถูกต้องไหมเป็น
สามร้อยเก้าสิบสี่แรงม้า
เครื่องบวกมอเตอร์นะเรียกไงว่าอัตราเร่งมันสะใจอยู่แล้วแต่เราก็ยังมีการเสียบปลั๊กที่เราสามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนๆได้อีกประมาณเจ็ดสิบโลด้วยนะพี่แพน
อ่า น่า
เออก็มันก็ไม่โอเคไอ้มันก็โอเค
อ้าวไม่โอเคใช่ไหมไม่โอเค
ไม่มันก็โอเค <laughs> มันก็โอเคมันก็โอเค
อ่า
คือแบบมันมันโอเคมันอาจจะยังไปได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลแต่ถามว่าเจ็ดสิบโลอ่ะสำหรับคนที่ใช้ Q เจ็ด แล้วก็ขับรถในเมืองกรุงเทพในประจำวันเนี่ยมันก็น่าจะพอนะเจ็ดสิบโลอ่ะที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ
เออ
อี วี range เนี่ยไม่ใช่จุดเด่นของเขาแต่ว่าจุดเด่นของเขาไปได้เรื่องที่พละกำลัง
ครับ
สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าไปได้ที่ช่วงล่างถุงลม
อืม ครับผม
แล้วก็การตกแต่งเต็มแบบสปอร์ต
ถูกต้องโคตรซิ่งเลย
อ่าในราคา สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้า
แพงกับ Q หก เมื่อกี้แสนเดียว
เอาจริงๆนะ
อ่ะ
แอบนอกใจรถไฟฟ้าวันหนึ่งเลย
<laughs> บอกแล้วคัน
แต่ชอบชอบคันนี้ชอบ
คันนี้มันโดนคันนี้มันโดนคันนี้มันโดน
ไม่เราไม่ได้ชอบคันนี้เพราะความเป็นปลั๊กอิน เราชอบคันนี้เพราะว่าชุดแต่งที่ใส่
ไม่ใช่ ลุกมันได้
กับลุคของรถมันโหดเออ
เออใช่ใช่
นะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศโดยรวมแล้วก็สรุปปิดกันครับ
ไป ครับผม
ครับแล้วเราก็จะพาเดินชมเสี้ยวหนึ่งของบูธ Audi Thailand แต่จริงๆบูธเขาใหญ่นะ
ใช่
ไม่เล็กนะ แต่ว่าดูทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวคลิปไม่จบ
ครับ
นะ จากตรงนี้ก็มี Audi Q แปด นะครับ Q แปด นี้ไม่ใช่ Q แปด e-tron นะ เป็น Q แปด Plug-in Hybrid เป็น SUV ทรงคูเป้ไอ
เอาเหรอ อ๋อ เออ ใช่ใช่
Q เจ็ด ที่เราดูเมื่อกี้นั้นเป็น SUV
ทรงยาว
ใช่ อันนี้ก็เป็นพี่ของเขาที่เป็นทรงที่เน้นเปรียวขึ้นมาหน่อย ราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าขุมกำลังขับเคลื่อน Plug-in แบบเดียวกันนะครับ แล้วก็คันนี้อ่าคุณคุณใช่ไหม
ๆ ใช่
Q แปด Sportback e-tron ในช่อง Day Dream Drive นะครับ เรามีตัว Q แปด e-tron ที่เป็นตัว SUV แต่ว่าคันนี้จะเป็น Sportback ซึ่งสิ่งที่ต่างก็คือหลังคาครับ หลังคาตัวนี้ก็จะสปอร์ตเปรียวกว่านะครับ
ครึ่งหลังอะใช่ไหมพี่แอน
ใช่ครึ่งหลังแต่ว่าด้วยคุณสมบัติของตัวรถหลักๆ เหมือนกันนะครับลองไปดูในช่องเราได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ
ครับ พาไปเที่ยวเกาะช้าง อ่า
ใช่
ใช่ นี่ จิ๊ดจิ๋วแต่น่าจะแซ่บ
ส่วนคันนี้เป็นเล็กพริกขี้หนู อ่าเป็นหนึ่งในตระกูล
อ่า
อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอส คิว สาม
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นรถที่ได้เครื่อง สองจุดห้า ลิตร ห้า สูบเทอร์โบเหมือนกันนะครับ ม้าน่าจะ สี่ร้อย
ในรถคันแค่เนี้ยนะ
ใช่
น่าจะอร่อยว่ะ
ใช่ครับ เคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวเป็น Limited Edition ด้วย เพราะว่า
ครับ
ลายล้อเนี่ยจะไม่เหมือน อาร์ เอส คิว สาม ปกติ
อืม
นี่
แล้วเนี่ย น้องเขียว
โอ้โห เขียวเลย เขียวนี้ล้ออะไรรถค่ายดาวสามแฉกเขาเปล่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ป่ะคือแบบดาวสามแฉกเขามีเขียวเหมือนกัน อันนี้ก็เขียวเหมือนกันไง
อันนั้นเขายักษ์เขียว
นี่ อาร์ เอส ห้า อาร์ เอส ห้า นี่เครื่อง
อ่า
วี หก นะครับ
ครับผม
ม้านี่น่าจะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ
เครื่องเดียวกับ ไอ เอ็กซ์ คิว สาม ไหม
ไม่ อาร์ เอส คิว สาม จะเป็น ห้า สูบ อันนี้จะเป็น วี หก
อืม
วี หกเทอร์โบคู่
แล้วเนี่ยน่าจะน่าจะของใหญ่กว่าอันนี้โหดจัดเลยนี่โหดจัดเลย
โอ้โหไอ้ไอ้นี่ตัวโหดสุดเลยครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวตัวโหดแบบโหดสุดของสุดแล้วนะครับ
อ่า
อาร์ เอส หก
ราคาก็โหดเลยมั้งเนี่ย รู้สึกสิบล้าน
หลักสิบล้านเนี่ยแต่เขาเป็น
ล้าน
วี แปด ไง
อ่า
วีแปด แรงม้าถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวหกร้อยตัว
รถพ่อบ้าน
คือเป็นรถพ่อบ้านน่ะแต่เป็นพ่อบ้านที่เอามึงตายได้อ่ะ
ดู โห โหดอยู่นะ
ใช่ มาดโหดมากนะครับ อาร์ เอส หก เนี่ย ตอนผมไป dealer ที่หาดใหญ่อ๋อลืมบอกว่าตอนนี้
ครับผม
Audi Thailand มี dealer ที่หาดใหญ่แล้วนะครับ Audi หาดใหญ่ก็ลองไปดูในเพจ Facebook กันได้
ครับ
ที่บอกอ่ะ เพราะว่าเจ้าของ dealer ขับรุ่นนี้เลย สีเขียวล้อทอง
สีเขียวเขียว
เขียวล้อทอง โอ้โหแบบลองดูได้เลยครับ และคันนี้เราพามาดูเป็นคันสุดท้ายของบูธ Audi Thailand นะครับ นี่คือ Audi ที ที อาร์ เอส Heritage Edition
Heritage Edition คือท้ายสุดแล้วนะในตระกูล
ใช่
ที ที
ใช่ เพราะว่า ที ที ที่เป็นเครื่อง ห้า สูบบล็อกจาก Original Quattro นั้นจะไม่มีอีกแล้ว เมื่อสิ้นรุ่นนี้
เลิกแล้ว อ๋อ
เป็นตัวสุดท้าย หลังจากนี้ไปก็จะเป็นไฟฟ้าไปละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะสัมผัสเครื่อง Original ห้า สูบที่ทำมาตั้งแต่สมัย Audi Original Quattro ปี หนึ่งเก้าแปดสามแปดสี่
อ่ะฮะ
โอกาสสุดท้ายของคุณละ
ต้องรีบแล้ว <laughs> เนาะ
ใช่ แล้วตัวนี้จะต่างจากตัว คิว สาม อาร์ เอส เพราะว่า อาร์ เอส คิว สาม เนี่ยมันจะได้ช่วงล่างธรรมดา อันนี้เป็นช่วงล่าง magnetic
อืม
คือเป็นช่วงล่างแม่เหล็กไฟฟ้าอ่า
อ่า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 
คือเป็นสปริงนั่นแหละ แต่ว่าเป็นโช้คแม่เหล็กไฟฟ้าปรับแข็งอ่อนได้ นะ ก็ลองมาดูคันจริงกันแล้วกันนะครับ ที่บูธ AudiThailand นะครับ แล้วก็แถมท้ายครับ ขอพูดเรื่องแคมเปญล้านไมล์ของ AudiThailand หน่อยแล้วกัน
ล้านไมล์
ล้านไมล์
ขับล้านโลนะพี่
อ่ะไม่ใช่ อันนั้นเป็นหน้าที่ของมึงนะครับ
เอาเหรอ
จริงๆล้านไมล์เนี่ยคือเป็นล้านไมล์สะสม Royal Orchid Plus
เอาไปแลกตั๋วเครื่องบิน
ใช่ ลองสอบถามไปที่เพจ AudiThailand ได้ แต่เท่าที่สรุปได้นะซื้อรถ
ครับ
Audi ตระกูล อี วี ไฟฟ้าทั้งหลายนะครับที่มีคำว่า
อือฮึ
e-tron นะ e-tron จี ที อาร์ เอส e-tron หรือว่ารถ plug-in บางรุ่นอย่าง เอ แปด ก็จะมีแคมเปญนี้ให้นะครับผม
อ่าครับ อืม
โดยที่คุณจองซื้อรถ Audi รุ่นดังกล่าวที่ว่าไปคุณจะได้ไมล์สะสม Royal Orchid Plus หนึ่งล้านไมล์เลยทันที
แล้วเขายังมีโปรศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้ด้วยไม่ใช่เหรอพี่
ถูกต้อง
เออ
อ่า คือคุณเลือกได้ไง ในบางรุ่นจะเลือกได้ระหว่างล้านไมล์หรือเอาเป็นโปรแบบผ่อน เจ็ด ปี ดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โคตรโหดอะ
อ่า แต่บางรุ่นก็จะพิเศษหน่อยอย่างเช่น อาร์ เอส e-tron
ครับผม
อ่า คุณจะเลือกเอาก็ได้ว่าจะเอาล้านไมล์บวกส่วนลดเลย หนึ่ง ล้านถ้าซื้อเงินสด แล้วก็ยังได้ล้านไมล์สะสม อาร์ โอ พี ด้วย
ล้านบวกล้าน
ใช่ หรือถ้าไม่ซื้อเงินสดก็เอาล้านไมล์สะสม อาร์ โอ พี นะแล้วก็ไปบวกกับดอกเบี้ย
อ่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน เจ็ด ปี
เฮ้ยก็คุ้มนะ
ใช่มันก็มีให้เลือกหลายแบบครับ
โหดอยู่โหดอยู่
ก็ลองไปสอบถามครับ ที่ผู้แทนจำหน่าย หรือว่าลองถามที่ Facebook AudiThailand ดูก็ได้
ครับผม
แล้วนอกจากนี้ถ้าใครไม่ได้ใช้รุ่นที่มันแบบได้ขายล้านไมล์เนี่ย ก็อย่าลืมนะ Audi เขายังมีพวกรุ่น เอ ห้า และสำหรับคนที่มองหารถขนาดย่อมลงมาหน่อยนะครับ ตอนนี้ เอ ห้า Coupe กับ เอ ห้า Sportback เขาก็มีแคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นที่
ครับพี่
สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
เขาศูนย์เปอร์เซ็นต์หลายรุ่นเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ บอกแล้วครับ งานท้ายปีรถแลกแจกแถมกันสนั่นหวั่นไหวนะครับ
เทกระจาดเลย
เอ้ก็อย่าลืมมาแวะชมกันที่บูธของ Audi Thailand นะครับ ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่
ครับผม
ครับ วันนี้ถึง สิบ ธันวาคมครับผม
อย่าลืมนะครับว่าบูธ Audi เนี่ยครับจัดถึงวันที่ สิบ ธันวานี้ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะใครอยากหารถตระกูลสี่ห่วงซิ่งซิ่งแรงๆแวะมาดูได้ที่บูธนี้นะครับผมมีของเด็ดเพียบ
ไว้พบกันคราวหน้าครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอลาไปก่อนละสวัสดีครับ